รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถึงเวลาของความสนุกที่คุณผู้ชมรอคอยแล้วครับและนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ เอส ยู วี ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ เมื่อวานเล่นไปสองข้อด้วยคะแนนที่สูสีกัน มาตามต่อว่าวันนี้ทีมไหนจะชนะในเกมนี้ได้ ไปดูกันต่อเลยค่ะ
กักจ่าย ผมบอกเลยว่าข้อนี้คุณจะต้องเล่นมันด้วยความเครียด เพราะแพ้คือกลับบ้านทันที
ครับ
และเชื่อเถอะคุณผู้ชมผู้ชายนะเวลามันถากถางกันโหไอ้ กักไอ้จ่ายมึง เนี่ยมันจะต้องมีคำเจ็บๆอย่างเงี้ย เพราะนั้นแพ้ไม่ได้
ครับ
ในขณะที่มิเชลแจม กำจัดออกไปให้หนึ่งก่อน เอามากำจัดไปหนึ่งก่อน เอาละเพราะถ้าเกิดเกิดผลแพ้ชนะเกิดคุณชนะสองแมตช์เนี่ยจะได้ไปเลือกรถเลือกกุญแจขี้เกียจมานั่งหมุนวงล้อเหนื่อยเสียเวลามาเพราะนั้นคำถามข้อที่สามครับ โบโบ เอาล่ะพาพวกเราเที่ยวต่างประเทศมาดีกว่า
โอ
เพราะช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ไปไหนเลยนะฮะ
้ ครับ
ไปด้วยเกมก็ยังดีเราจะพาทั้งสี่คนไปเกาะต่างๆทั่วโลกเลยก็ว่าได้ ในโลกนี้มีหลายประเทศที่มีพื้นที่เป็นเกาะ อย่างญี่ปุ่นเห็นไหมฮะ
ครับ
ญี่ปุ่นคือเกาะ
อืม
ซึ่งล้อมรอบด้วยทะเลเลยอ่ะขอคำถามเลยครับโบ
ภูมิประเทศ
อ่า ประเทศไหน ล้อมรอบด้วยทะเลเหมือนญี่ปุ่นน่ะเป็นพื้นที่เป็นเกาะ
อืม ครับ
เขาเรียกว่าเป็น island country โอเคประเทศที่เป็นเกาะ
ครับ ล้อมรอบด้วย
จะมีภาพสองประเทศนะฮะอันหนึ่งใช่อันหนึ่งมั่วมา
คือประเทศที่เป็นเกาะอะ
อ่า
กดไฟฝั่ง
จ่าย
ต้องล้อมต้องล้อมทุกด้านนะ
ที่ใช่นะฮะ
อืม
อ่า
คิดเลยผมให้คิดผมถ่วงเวลาให้คิดเลย
ล้อมล้อมรอบด้วยทะเล
คิดสิประเทศอะไรวะ เผื่อจะมีคำถามไหนเข้ามาเอาแล้วคิดนะคิดนะคุณผู้ชมทางบ้านคิดไปด้วยนะฮะคุณผู้ชมทางบ้านห้าม
ต้องล้อมรอบเลยใช่ไหมล้อม
search Google ห้ามอะไรทั้งนั้นห้ามขี้โกงเล่นหน้าจอแบบแฟร์ๆกับผม
ล้อมรอบถ้าอย่างมาเลอย่างมาเลนี่ก็ไม่ใช่เพราะว่ามันแค่ติด
มือใกล้ปุ่มไฟ และภาพมา
ไปพี่จ๋าย
มาเลกับอินโดเอาแล้วโอ้ย
โอ้
อินโดนีเซียค่ะ
โอ้ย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 อะไรอะไรอะไร
ไวอ่ะ
ไอ้กดไม่เท่าไหร่แต่หน้าตามิเชล
ไม่บอกว่ามาเลยไม่ใช่
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหน้าเก่งหน้าเก่งเลย
เลยแล้วลอยอยู่เลยลอยอยู่
ทำไมมั่นใจ
เหมือนถ้าเกิดจำไม่ผิดนะคะอินโดนีเซียเหมือนจะเป็นประเทศที่มีเกาะเยอะที่สุดในโลก
ครับ อ๋อ
นะไม่ไม่เออ
เดี๋ยวดูหน้าเดี๋ยวดูตัวเองตอนออกอากาศหน้าคุณเก่งมาก
ไม่เป็นไรพูดไปแล้ว
หน้าเหยอะเขาเรียกว่าหน้าเหยอะเลยกดหน้าเหยอะเลยใช่เอาไปหนึ่งแต้มนะฮะ
ค่ะ
อินโดนีเซียยังไง
ถูกค่ะ
เป็น
ถูกค่ะ
เป็นถ้าหน้าเหยอะแล้วผิดจะฮามากมันทำไม
ถูก ถูก มาถูก
มัน
ถูกแน่นอนนะ
ถูกต้องครับผมโอเค
โอ๊ยหนูล้มจนจักแร้เปียกหมดแล้วเนี่ย เหนื่อยนะ
เอาเว้ยเอาเว้ยจักแร้แฉะเว้ยอ่ามา มาเลติดประเทศไทยและประเทศไทยก็มี บับขึ้นมาอยู่แล้วนะฮะเอาล่ะ กักจ่ายแพ้ไม่ได้นะเขามาหนึ่งแล้วนะ
ครับ ได้ครับ
โอเคถ้าเขาขึ้นสองนี่แตกนะ ขึ้นแท่นเลยนะใจเย็นนะ
ต่อให้ก่อนครับต่อให้ก่อน
ประเทศไหนล้อมรอบด้วยทะเลประเทศไหนเป็นเกาะครับภาพมา อังกฤษฝรั่งเศสโอ้โหเอาแล้วว่ากักกระจ๋ายยังไง
เกาะอังกฤษเกาะอังกฤษเออ
เกาะอังกฤษใช่ไหม
มั่นใจ
ครับ
ได้ยินบ่อยเกาะอังกฤษ
ใช่
ใช่ครับ
เกาะฝรั่งเศสไม่เห็นได้ยินเลย ใช่ไหมเกาะอังกฤษนะ
ไม่น่าไม่น่าน่าจะเกาะอังกฤษ
ใช่ครับ
ถ้าใช่มาหนึ่งเท่าไม่ใช่โอนแต้มเลยนะ
ชัวร์ครับ เกาะอังกฤษครับ
สองสาวยังไง
ไอ้หมูใช่ป่าวะลิเวอร์พูลอะ
ให้เขาไหมให้เขาไหม
ก็ก็ใช่ก็นี่ไปอังกฤษบ่อยมากเลยนะ กำลังงงอยู่
แต่ไปก็ไปลงไปที่เดิมไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหน อยู่แต่นี่แหละ
โอเค เอาละฮะตอบมาแล้วว่าอังกฤษแล้วมันทำไมกั๊ก
ถูกครับ
จ่ายมาทำไม
ถูกครับ
มัน เป็น คำตอบที่
ถูก
ถูกต้องครับผมนั่นแหละเกาะอังกฤษนะครับมาแล้ว
เอ๊
หนึ่งเท่าครับโอ้โหสมศักดิ์ศรีคู่นี้ ไปกันต่อเลยครับตามหาประเทศที่เป็นเกาะกัน ภาพมา ฟิลิปปินส์กับเกาหลีใต้
เฮ้ยเฮ้ย
ฟิลิปปินส์
เอ้ยอะไรอะไร
ฟิลิปปินส์ครับ
อะไรอะไร เฮ้ยอะไร
ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์
กั๊กจ่ายคือยังไง
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ครับ
ฟิลิปปินส์
มั่นใจ
ค่อนข้างมั่นใจครับเพราะว่าเกาะเยอะมาก
อ๋อมิเชลแจมยังไง
ใช่
ฟิลิฟิลิปปินส์
นี่ไงเขาอยากจะตอบฟิลิปปินส์
อยากจะตอบฟิลิปปินส์เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ตอบมาแล้วฟิลิปปินส์ถ้าใช่นะฮะสองแต้มมาเลยนะฮะ
ฟิลิปปินส์ครับ
ฟิลิปปินส์เป็นคำตอบที่
ถูก
กั๊กมาทำไม
ถูก
จ่ายมาทำไม
ถูกครับ
เป็น คำตอบที่ยังไง มันถูกต้องครับผมโอ้โห ชัดเจนเอาละตอนนี้หนุ่มๆเครื่องร้อนตอนปลายนะฮะมีแล้วสองแต้มคุณต้องการแต้มเดียวเท่านั้นเอง เพื่อหนีตายนะฮะคุณต้องการแต้มเดียว
ว่าไป
ในขณะที่มิเชลกับแจมคุณยังมีโอกาสกำจัดครึ่งหนึ่งของวงเล้าลมออกจากรายการไปก่อนเลย ประเทศไหนล้อมรอบด้วยทะเลครับ ภาพมา สวีเดนกับสิงคโปร์ครับเอาแล้ว มิเชลแจม
มั่นใจค่ะสิงคโปร์ก็เออเกาะเดี๋ยวเดี๋ยว
มั่นใจค่ะ
มั่นใจแต่หน้าไม่เหยอะเท่าเหมือนตอนตอบอินโด
วัดข้อหน้า
มันมันเริ่มมันเริ่มเครียดค่ะ
ยังมีแบบนี้ แต่มั่นใจ
มั่นใจค่ะมั่นใจ
ถ้าใช่สองเท่า
ค่ะ
ไม่ใช่โอนแต้มให้กักจ่ายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้เลยนะฮะ สิงคโปร์มาทำไมมิเชล
มั่นใจค่ะถูกค่ะ
มันถูกค่ะ
แจมมาทำไม
ถูก
มันเป็น
ถูกค่ะ
คำตอบที่ยังไง
ถูกค่ะ
ถูกต้องครับผมเอาแล้วตอนนี้โอ้โห คุณผู้ชมเท่ากับว่าทั้งคู่ต้องการแต้มนี้ เพื่อที่จะชนะและกำจัดเล้าลมออกไปให้พ้นทาง
ค่ะ
เพื่อที่จะหนีตายและยังอยู่ในเกม คำถามนี้ครับประเทศไหนล้อมรอบด้วยทะเลครับ ภาพมา ศรีลังกากับกรีซ เอาแล้วเอาแล้วยังไง
หรือว่ากรีซวะ
ใส่ตูมมาแล้วยืนงงทั้งคู่เลยยังไงคุณ
รอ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 ลุ้นลุ้นลุ้น
หนูว่าเกาะศรีลังกาค่ะ
อ่าคุณนะฮะ
ตามตามตามมิเชล
ไม่มีอะไรกูยืนจักแร้แฉะอย่างเดียว
ไม่มีจะพูดแล้ว
แจมบอกกูลุ้นยืนจักแร้แฉะอย่างเดียวโอเค ข้อสุดท้ายแล้วนะฮะของแมตช์นี้ศรีลังกามาทำไมมิเชล แจมมาทำไมศรีลังกามาทำไม
หมู่เกาะศรีลังกามันใช่
มัน เป็นเดี๋ยวนะอันนั้นหมูอันนั้นเกาะสีชัง
ค่ะ
อันนี้ศรีลังกา
คำว่าหมู่เกาะศรีลังกามันดูเข้ากว่าหมู่เกาะกรีซอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นึกว่าเกาะสีชังนั่นชลบุรีนะฮะโอเคศรีลังกามาทำไม
ถูกค่ะ
มัน
ไม่ทำหน้าอย่างนี้
เป็น คำตอบที่ ที่ มัน ถูกต้องครับผมโอ้โหเอาแล้ว เพราะฉะนั้นในแมตช์นี้นะฮะแจมกับมิเชลชนะนะครับ โอ้ยกัก
เหนื่อย
ขาย
อย่างที่รู้กันอยู่แล้วว่าพื้นผิวโลกนั้นจะประกอบไปด้วยพื้นดินและพื้นน้ำ โดยที่พื้นน้ำจะติดต่อกันและกินพื้นที่ในโลกมากกว่าพื้นดินหลายสิบเท่า ทำให้พื้นแผ่นดินหลายที่ถูกล้อมรอบไปด้วยน้ำทะเล หรือที่เราเรียกกันว่าเกาะ ซึ่งในโลกของเราก็มีประเทศที่มีลักษณะภูมิประเทศที่เป็นเกาะอยู่มากมาย มากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศเลยเลยค่ะ อย่างในโซนเอเชียไม่ไกลจากบ้านเราอย่างประเทศอินโดนีเซีย ที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อยู่ระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิก กับมหาสมุทรอินเดีย ก็มีลักษณะภูมิประเทศเป็นหมู่เกาะ มีรูปร่างคล้ายพระจันทร์หงายครึ่งซีก และมีพื้นที่เกือบ ห้าล้านสองแสน ตารางกิโลเมตรเลยล่ะค่ะ ส่วนประเทศมาเลเซียนั้นจะมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบสูง มีภูเขาหลายเทือกปกคลุมไปด้วยป่าทึบบริเวณกว้างขวาง มีพื้นที่ด้านเหนือติดกับประเทศไทย แต่ก็มีพื้นที่ติดทะเลตั้งแต่ฝั่งตะวันออก ยาวมาจนถึงตะวันตกเลยล่ะค่ะ ไปกันที่ฝั่งยุโรปกันบ้างกับดินแดนเมืองผู้ดีอย่างสหราชอาณาจักร หรือที่เราเรียกกันว่า ยู เค หรือ United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland หรือที่เรารู้จักและเรียกรวมกันว่าประเทศอังกฤษนั่นเอง ประกอบไปด้วยดินแดนสี่แคว้น มี สาม ส่วนอยู่บนเกาะอังกฤษ คือ แคว้นอังกฤษหรืออิงแลนด์ แคว้นสกอตแลนด์ และแคว้นเวลส์ และอีกหนึ่งส่วนอยู่บนเกาะไอร์แลนด์ คือแคว้นไอร์แลนด์เหนือ ซึ่งทั้งหมดมีภูมิประเทศจัดอยู่ในประเทศที่เป็นเกาะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของทวีปยุโรปค่ะ ส่วนอีกหนึ่งประเทศที่อยู่ในทวีปยุโรปเช่นเดียวกันกับประเทศฝรั่งเศส ที่ถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในยุโรปตะวันตก โดยพื้นที่ประมาณ สองในสาม ของประเทศฝรั่งเศสจะเป็นที่ราบ มีชายฝั่งด้านตะวันตก และตะวันออกเฉียงใต้ที่ติดทะเลค่ะ กลับมาทางโซนเอเชียอีกครั้งกับประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศเพื่อนบ้านที่มีความสัมพันธ์อันดีกับไทยมาอย่างยาวนาน มีลักษณะภูมิประเทศเป็นหมู่เกาะ ประกอบด้วยเกาะใหญ่น้อยรวมกันกว่า เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ด เกาะ ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตก และยังเป็นประเทศที่ไม่มีพื้นที่ส่วนใดของประเทศอยู่ติดพรมแดนประเทศใดเลย ส่วนอีกประเทศอย่างเกาหลีใต้ ตั้งอยู่ที่คาบสมุทรเกาหลี ซึ่งมีลักษณะเป็นแหลมแผ่นดินยื่นออกไปในทะเล ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของแผ่นดิน จนเกิดเป็นภูมิประเทศที่เป็นเทือกเขาสลับซับซ้อน รวมถึงหน้าผาและชายฝั่งทะเล ทำให้มีพื้นที่ที่เป็นภูเขามากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นหนึ่งในประเทศที่มีภูเขาอยู่มากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยล่ะค่ะ ไปต่อกับประเทศสิงคโปร์ที่ตั้งอยู่ใกล้บริเวณเส้นศูนย์สูตร มีลักษณะเป็นเกาะหลักหนึ่งเกาะ และรายล้อมไปด้วยเกาะเล็กๆอีก หกสิบสาม เกาะ โดยเกาะหลักจะมีเนื้อที่โดยประมาณ หกร้อยแปดสิบสอง ตารางกิโลเมตร นับเป็นประเทศที่มีขนาดพื้นที่และจำนวนประชากรน้อยที่สุดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่มีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยล่ะค่ะ ส่วนประเทศสวีเดน หนึ่งในประเทศที่อยู่เหนือสุดของโลก มีขนาดพื้นที่ใกล้เคียงกับประเทศไทย และมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สี่ในทวีปยุโรป จะมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบและมีป่าไม้สมบูรณ์ มีทะเลสาบจำนวนมาก และมีพื้นที่ด้านฝั่งตะวันออกและใต้ที่ติดกับทะเลบอลติกค่ะ สุดท้ายกับประเทศที่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากประเทศไทยอย่างศรีลังกา ที่มีลักษณะภูมิประเทศทั่วไปเป็นเกาะ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสลับภูเขา และมีที่ราบชายฝั่ง โดยมีทะเลล้อมรอบทุกทิศทาง ทางตอนกลางเต็มไปด้วยภูเขาและป่าไม้ ทางตอนใต้มีลักษณะเป็นเนินเขาและภูเขา และมีแม่น้ำสายสำคัญที่หล่อเลี้ยงคือ แม่น้ำมหาเวลิคงคาค่ะ ส่วนอีกหนึ่งประเทศอย่างกรีซนั้น จะมีภูมิประเทศที่ประกอบไปด้วย ภูเขา พื้นดิน และทะเล มีพื้นที่ราบน้อย พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาและหมู่เกาะในทะเลอีเจียน ประชาชนอาศัยอยู่ตามหมู่บ้านในบริเวณที่ราบเล็กๆ ในหุบเขาที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขาสูง และมีชายฝั่งด้านตะวันออกยาวไปจนถึงฝั่งตะวันตกที่ติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ
ไม่ทัน
ต้องไปแล้วครับคุณต้องกลับก่อน
ครับผม
ครับผม
และตอนนี้นะฮะไอหมูกับไอกันตอนนี้นะมันต้องรอซ้ำเติมคุณแน่นอนแต่ยังไงอ่ะในฐานะวงเดียวกันคุณก็ต้องลุ้นให้กันกับหมูนะครับชนะให้ได้แล้วก็ได้รถกลับบ้านนะ
ครับผมครับผม ครับ
โอเคเพราะนั้นขอบคุณที่ร่วมสนุกครับก้ากับใจครับผมครัับ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับ
โอ้สวยเลยอ่ะมิเชลแบบสวยเลยประสบการณ์ในรายการคุณยังคุณอยู่ทำไมฮะ คุณไปฮะ
อยากมีส่วนร่วม
ไม่ต้องมีคุณไปเลยฮะ คุณต้องไปแล้วครับคุณต้องกลับก่อน
ครับผมครับผม
แล้วตอนนี้นะฮะไอหมูกับไอกันตอนนี้นะมันต้องรอซ้ำเติมคุณแน่นอนแต่ยังไงอ่ะในฐานะวงเดียวกันคุณก็ต้องลุ้นให้กันกับหมูนะครับชนะให้ได้แล้วก็ได้รถกลับบ้านนะ
ครับ
โอเคเพราะนั้นขอบคุณที่ร่วมสนุกครับการกำจัดครับ สวยเลยอ่ะมิเชลแบบสวยเลยประสบการณ์ในรายการคุณยังคุณอยู่ทำไมฮะ คุณไปฮะ
อยากมีส่วนร่วม
ไม่ต้องมีคุณไปเลยฮะ เออ
ไล่อย่างนี้นะ
เออไล่อย่างนี้เลยสวยเลยสวยเลย
ค่ะ
ประสบการณ์จากคราวที่แล้วแชมป์หนึ่งสมัยไม่สูญเปล่า
ค่ะ
ตอนนี้ คุณจะต้องเจอกับกันและหมูสมาชิกวงเล้าโลมซึ่งต่างฝ่ายต่างชนะมา แปลว่าถ้าใครชนะก็คือได้ผลชนะสองครั้งเป็นแชมป์เลย พร้อมจะเจอหนุ่มๆหรือยังนะฮะ
ได้ค่ะ
หมูกับกันมาเลยครับ โอเค เอาละฮะ ครับตอนนี้หายไปครึ่งวงนะฮะตอนนี้ เหลือเราสองคนยังอยู่ คุณฝั่งนี้เขาศักดิ์ศรีแชมป์หนึ่งสมัยนะโดยเฉพาะมิเชลเวลาเขากดปุ่ม
ถ้ามั่นใจนะวงเล็บ
ถูกผิดไม่รู้มั่นใจ มั่นใจ โอเค ไหวไหมดูฟอร์มการเล่นเขาจัดจ้านและร้อนแรง
ไหวอยู่แล้วครับ
ไหวนะ
ผมผมต้องขับรถกลับบ้านครับ
นั่น
เขาบอกแล้วเขาไม่ได้เอารถมา
ถ้าเทียบความยากจนเราร้อนเงินกว่ามาก แต่ว่าเรามีแรงบันดาลใจในการคว้ารถกลับบ้านกว่าเยอะ เออสาวๆก็ดูฐานะดี เอาละเพราะนั้นตัดสินกันที่แมตช์นี้แล้วครับคำถามข้อที่หนึ่งโบโบขอแนวคำถามครับ เรา จะหยิบนักร้องคุณภาพจากเวทีเดียวกันมา แล้วมาเปรียบเทียบอายุกันดู ว่าใครรุ่นไหนคำถามครับ ถามง่ายๆเลยนักร้องคนไหนอายุน้อยกว่ากัน
อายุน้อย
ขึ้นมาสองภาพนะฮะเขาจะมาจากเวทีเดียวกัน กดไฟฝั่งที่อายุน้อยมากกว่า มือใกล้ปุ่มไฟนะครับและภาพมา บี้กับโตโน่ครับเดอะสตาร์ทั้งคู่ยังไงโอ้โหมิเชลแจมมาก่อนเลยแล้วเลือกโตโน่
ใช่ไหมนะ
คิดว่าเด็กกว่าบี้
นะ
มั่นใจไหมฮะ
มันมั่นใจค่ะ
มันมันมั่นใจค่ะ
มั่นใจค่ะ
โอเคถ้าใช่หนึ่งแต้มนะครับมิเชลมันคือยังไง
ค่ะมัน
โตโน่คือ
ถูกค่ะ
ตอบที่ทำไมแจมมันยังไงมันยังไงมัน
ถูก
มัน
ถูก
มัน ถูกต้องครับผม มาแล้วมาแล้ว
หมู ไม่ได้นะครับ
ไม่เอาหมูไม่เหงื่อซึมหมูไม่ยืนเหงื่อซึม
ใช่ ใช้เทคนิคดึงแบบไม่ได้นะคะเผอิญว่าถ้ามั่นใจมันจะตอบถูกเลยอะค่ะ
สอนอีกฝั่งด้วยโอ้โห คนหล่อสอนอีกฝั่ง คนอย่างนี้ พอได้แล้วน้องคะนี่นี่โอ้โหขิงอีกฝั่ง โอ้โหนี่เป็นผู้ชายโดนต่อยไปแล้ว มิเชลเป็นผู้ชายโดนต่อยไปแล้วนี่ได้แล้วปุ๊บหันมาเหยอะเลยเออมัน ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไปกันต่อเลยครับนักร้องคนไหนอายุน้อยกว่ากันครับภาพมา แก้มกับกันอ่าเดอะสตาร์เหมือนกันเอาละทีนี้อ่าซึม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  ยังไงทำไมคิดว่ากันเด็กกว่าแก้ม
ดู
กันเด็กกว่าแก้ม
ฮะ
อืมทำไมคิดว่ากันอายุน้อยกว่าแก้มครับ
เออรุ่นน้องเป็นผมว่า น้องกันเนี่ยเป็นรุ่นน้องพวกผม
อ่า
คิดว่าน่าจะต้องอายุน้อยกว่าแก
ใช่
อ๋อกันเป็นรุ่นน้องคุณ
ใช่รุ่นน้องที่โรงเรียนครับ
ใช่ครับ
ก็เลยเหมาว่าต้องก็ต้องเด็กกว่าแก้ม
น่าจะต้องเป็นใช่ครับ
ใช่
อ๋อคุณก็คิดคุณมีความรู้สึกว่าคุณกับแก้มก็น่าจะพอๆกัน
อ่าใช่
และกันเป็นรุ่นน้องคุณก็เลยอนุมานว่าอนุมานคือการเดาอย่างมีเหตุผลอนุมานว่ากันก็น่าจะเด็กกว่า
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เอางี้มิเชลกับแจมถ้าได้ตอบก่อนกูว่าใครเด็กกว่า
คือกันกันจะไม่รู้แต่ว่าแก้มเนี่ย
อืม
เหมือนจะเป็นแบบโตกว่าแจมปีนึงหรือหลังแจมปีนึงไม่แน่ใจเพราะว่าเคยไปสอบมหาลัย
เดียวกันนะ
เดียวกันแล้วเหมือนใครเคยบอกเขาเป็นรุ่นพี่หรือ
เขาอาจจะสอบช้ากว่า
จำไม่ได้อะเออประมาณนั้นประมาณนั้นอะ
โอเค อ่า เอาละเพราะฉะนั้นลุ้นเลยนะฮะถ้าใช่ดึงหนึ่งแต้มมาไม่ใช่โอนไปเลยนะฮะ ผมมากลัวผมกลัวเวลาฝั่งนั้นได้คะแนนมากเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามิเชลก็จะเหยอะอะไรใส่ เขาจะมีคำพูดเจ็บๆใส่พวกคุณมากมาย กันทำไมเป็นคำตอบที่ทำไมกัน
ถูกครับ
อ่าถามกันด้วยอ่าว่ากันนี่กับกันนี่ทำไมยังไง
ถูกครับ
หมูยังไง
ต้องถูกครับ
กันยังไงยังไงกันมันถูกต้องครับโอเค เฮ้ยคุณต้องขิง
คนชื่อเดียวกันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ
คุณคุณต้องขิงกลับหน่อยยังไงนะ
อ่าเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ธรรมดา
<laughs> สนุกเว้ยโอเค มือใกล้ปุ่มไฟแล้วไปต่อครับภาพมา ฤทธิ์กับแกงส้มเอาแล้วฮะหมอฤทธิ์กับแกงส้ม ตอนนี้นะมิเชลได้กับแจมได้ตอบก่อน แกงส้มผมชอบเพลงเขาคุณและคุณทั้งใช่ไหม ที่ทำให้ใจผม หยุดเหงาโอเคทำไมคิดว่าแกงส้ม เด็กกว่าชะอมไข่โอเคไม่ใช่บ้าหมอฤทธิ์
อร่อยเลยครับ
คือคิดคิดว่าเขาน่าจะดูเด็กกว่าค่ะด้วยความที่ว่าหมอฤทธิ์เหมือนแบบเป็นหมอก็คิดว่าอาจจะอายุเยอะกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหน้าหมอฤทธิ์อาจจะดูเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมาหลอกเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
เชื่อไหมไม่มีเหตุผลเลยอ่ะ ปกติมารยาทพิธีกรก็มีเหตุผลนะครับแต่แบบไม่มีเหตุผลเลยต้องลุ้นอย่างเดียวมิเชลกับแจมยังไงแกงส้มคือยังไง
เด็กกว่าค่ะ
เป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกค่ะ
ยังไงแจมยังไง
ถูกค่ะ
ไม่เอาอย่าเอาอย่าอย่าเอาแต่แจ็คแล้เปียกลุ้นด้วยถูกต้องครับผมโอเค โอ้โหเอาแล้วขึ้นมาสองแต้มฟังเขาฟังเขา
อย่างที่บอกนี่ขนาดเดาแบบไม่มีเหตุผลนะคะ
โอ้โหได้ด้วยโอ้โห คนอย่างนี้ก็มีโอ้โหเอาแล้วไปกันต่อแล้วครับข้อนี้สำคัญมากเพราะนี่คือ championship match นะฮะต่างฝ่ายต่างชนะมาแล้วทั้งคู่เอาละนี่แค่ข้อหนึ่งเท่านั้นยังบอกอะไรไม่ได้แต่ตอนนี้มิเชลกับแจมต้องการแต้มนี้เพื่อชนะในข้อหนึ่งใครขึ้นนำหนึ่งศูนย์โคตรได้เปรียบผมบอกเลย ใครเด็กกว่ากันภาพมา แก้มกับโตโน่เอายังไงตอบป้างเข้าไปเอาละมิเชลแจมได้ตอบก่อนมั่นใจเลยเลือกแก้ม
ค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าดูจากการ เหตุผลของพี่แจมเมื่อข้อก่อนหน้า ข้อก่อนหน้าแล้วแล้ว
เหตุผลที่ไม่มีเหตุผล
แล้วก็ดูว่าเออน่าจะเด็กกว่า
ครับผม
น่าจะเด็กกว่า
ครับผมอ่ะทางเราว่ายังไง
เดาไม่ออกจริงๆครับ
มึงตกใจในความมิเชลอยู่ใช่ไหม ตกใจในความมิเชลอยู่ใช่ไหมโอเคพูดอะไรไม่ถูกเลยถ้าใช่นะฮะขึ้นนำหนึ่งศูนย์ทันทีไม่ใช่โอนแต้มมาทางกันและหมูเลยนะฮะแก้มเป็นคำตอบที่ทำไมมิเชล
ใช่ค่ะ
แจม
ถูกค่ะ
ทำไมยังไง มัน
ทำไมอย่างนี้ถูก
ยังไง มันถูกต้องครับโอ้โห พอแล้วในข้อหนึ่งครับแจมมิเชลขึ้นนำหนึ่งคะแนน ยังไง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 วาจาหน่อยยังไง
คือก็อย่างที่บอกอะค่ะคือจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะแบบตอบถูกขนาดนี้เพราะว่าก็อยากจะแบบแชร์แชร์แต้มกันแต่ว่า
โอ้ยอยากจ้างพิตตี้ไปสาดน้ำกรด อยากจ้างพิตตี้ที่เรามีไปตบหน้าศัตรู
โอ้โหสำหรับข้อนี้ทีมคุณมิเชลและคุณแจมต้องการอีกแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นก็จะสามารถชนะและไปเลือกรถและกุญแจได้พวกเขาจะทำได้หรือไม่พรุ่งนี้ห้ามพลาดนะคะ
GOBANANAS.